จุมพิตสิเน่หา ประพันธ์โดยอัคนี ตอนที่สอง ฉากหน้า นางเอกสาวประจ๋อประแจ๋เอาใจ ชวนคุยเรื่องผ้าไหมบ้าง พอให้รู้ว่าสนใจเป็นพิเศษ เมธราศีเห็นกิริยาหล่อนแล้วก็เอ็นดูปนขำ ชอบที่หล่อนรู้จักลื่นไหลเข้ากับคนง่าย หากไม่วายนึกอยากรู้ ถ้าเมธราศีคนนี้ตัวเปล่า ไม่มีสมบัติติดตัว จะมีผู้หญิงคนไหนเอาใจเท่านี้อีกหรือเปล่า หายไปไหนมาตั้งนานสองนานน่ะตาเมธ จันทการอาศัยจังหวะเปรมยุดาขอตัวเข้าห้องน้ำถามหลานชาย ดูความเรียบร้อยอยู่ในงานนี่แหละครับ แน่เหรอ ดูแลความเรียบร้อย หรือดูไปเรียบร้อยหึ พลทัศน์สับพยอกหลานชาย ถูกภรรยาหนีบท่อนแขนหมั่นไส้ไม่ชอบใจ พูดอะไรนะคุณ อย่าให้ท้ายหลานได้ไหม ผมให้ท้ายตอนไหน แค่ถาม จริงไหมตาเมธ จริงครับ คุณป้าอย่าหยิกคุณลุงบ่อยนักสิครับ เดี๋ยวเนื้อได้หลุดจริงๆสักวัน หลานลุงช่วยกันเต็มที่ นั่นสิครับ เปลี่ยนเป็นหยิกในเมธดีกว่า เหมาะที่สุด พลาทิพย์ที่ทำตัวเหมือนคนไม่มีปากเสริมขึ้นบ้าง ได้ยินดังนั้น เมธราศีจึงหันมายิ้มเย้ยใส่ลูกพี่ลูกน้องผู้มีอายุมากกว่าเขาหลายปี อิจฉาผมละสิ กับทุกคนในครอบครัวเดียวกัน ท่าทางเมธราศีแตกต่างออกไป กลับเป็นหนุ่มน้อยขี้อ้อนแกมเอาแต่ใจตามประสาลูกคนเดียว แถมยังช่างแย่อีกด้วย ฉันน่ะเหรอ อย่างนายมีอะไรให้อิจฉาหึ ระหว่างพี่น้อง มีเรื่องแซวเล่นหลายปีดีดักข้อหนึ่งนั่นคือ ก็อิจฉาที่คุณป้ารักผมมากกว่าพี่ แต่เล็กมาแล้ว ยามพลาทิพย์ทำผิด จันทการจะอบรมว่ากล่าวอย่างหนัก ผิดกับหลานอย่างเมธราศีที่หล่อนคอยเข้าข้างเสียราวกับลูกในไส้ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจริงจังจนเกลียดชังน้องขึ้นมา แต่พลาทิพย์ไม่ใช่ เขาเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ มารดามักตำหนิว่ากล่าวเขาเฉพาะเรื่องผิดจริงเท่านั้น ส่วนกับเมธราศี คงเพราะเห็นเป็นหลาน แถมภายหลังยังเหลือตัวคนเดียวจึงเอ็นดูตามใจเป็นพิเศษ อีกอย่างพลาทิพย์เป็นคนพูดน้อยค่อนข้างเคร่งขรึมถนัดฟังมากกว่าพูด ตรงข้ามกับน้องชาย นอกจากมีหน้าตาหล่อเหลาเป็นอาวุธพิชิตใจคน ยังมีวาทศิลป์เป็นเลิศมัดใจใครต่อใครไปได้ทั่ว ใครบอกนาย แม่ฉันไม่เคยพูดว่ารักนายมากกว่าสักคำ เอาละจ้ะเอาละจ้ะ หยุดเถียงกันสักที จันทการห้ามทับทั้งใบหน้าเปื้อนยิ้ม เหลือบตามองดูจนแน่ใจว่าเปรมยุดายังไม่กลับมาแน่แล้วรีบเข้าเรื่อง ตาเมธ กับแม่นางเอกนี่จะคบหาจริงจังเหรอ ทำไมเหรอครับ ผมว่ายุดาเขาก็น่ารักดี เสียงพิธีกรชักชวนให้เริ่มประมูลผ้าโบราณ ทำให้ชายหนุ่มต้องเพิ่มระดับเสียงดังขึ้น คนรอฟังอีกสามคนไม่ทันนึกรู้ว่าเมธราศีแกล้งพูดไปอย่างนั้นเอง จึงแสดงสีหน้าต่างๆกัน พลทัศน์กับพลาทิพย์ขมวดคิ้วเหมือนไม่เชื่อหู จันทการเบิกตากว้างร้องอุทานแทบทันที ไม่ได้นะลูก หูตาแพรวๆอย่างนั้น ป้ามองปราดเดียวรู้เลยว่าเป็นคนแบบไหน นี่คงหวังตกถังข้าวสารเหมือนรายอื่นๆ ผู้ชายน่ะ ถ้าไม่คบคนพาลติดยาเสพติด ก็เหลือแต่เสียเพราะผู้หญิงนี่แหละ คบเล่นๆพอไหว แต่ถึงขั้นแต่งงาน หาใหม่เถอะลูก อายุเราก็พอจะเริ่มมองหาผู้หญิงดีๆสักคนเป็นเมียและแม่ของลูกได้แล้ว โธ่คุณป้าครับ ร้องโอดเหมือนมอดกัดไม้ โน้มตัวเข้ากอดเอวป้าสะใภ้ ผมไม่ถูกใครหลอกง่ายๆหรอกครับ แล้วผู้หญิงดีๆแบบที่คุณป้าว่า ผมยังไม่เจอสักคน ถมเถ หน้าตาฐานะอย่างหลานชายหล่อนหาสักเท่าไหร่ย่อมได้ คงหวงความโสดเพราะยังเจ้าสำราญอยู่มากกว่า ให้ป้าช่วยแนะนำไหมล่ะ ไม่ล่ะครับ พลทัศน์กับพลาทิพย์ลอบยิ้มกับท่าส่ายศีรษะแรงๆเรื่องนี้ผมขอ แต่คุณป้าไม่ต้องห่วง เมียผมต้องถูกใจคุณป้าแน่ หืม พูดเหมือนมีใครไว้อีก ซึ่งเท่าที่รู้ ล้วนเข้าอีรอบเดียวกันกับเปรมยุดาทั้งสิ้น คนไหนกันที่ว่าดีพร้อม ถ้ามีก็พามาแนะนำบ้างสิลูก แต่งงานแต่งการไปซะ วันก่อนหมอดูยังทักป้า ว่าหลานชายจะมีเคราะห์ ให้แก้ด้วยการมีครอบครัวจะได้สุขุมขึ้น แต่ถ้าไม่ อาจเสียผู้เสียคนจนถึงแก่ชีวิตเชียว หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ทั้งสามฟังจบพากันลอบถอนใจ จันทการนั้นขึ้นชื่อเรื่องเชื่อโชคลางดูดวงเป็นที่สุด นี่ไม่นึกว่าจะโยงเรื่องเมษราศีเข้าไปด้วย อีแบบนี้หมอเดาแน่ๆครับผมว่า ในความช่างประจบเอาใจ บางครั้งเมษราศีกล้าแสดงความคิดเห็นตรงๆ ศรัทธาในด้านนี้ของเขาไม่มีสักน้อยนิด ตามประสาคนรุ่นใหม่ที่เชื่อว่าชีวิตลิขิตได้ด้วยตัวเอง ป้าเตือนด้วยความหวังดี พอได้ยินเสียงป้าสะใภ้เอื่อยอ่อย เมธราศีจัดแจงประจบ ผมรู้ครับ เมื่อเห็นว่าหลานชายคงปักใจเชื่อคำหมอดูทักได้ยาก จันทการจึงเปลี่ยนเรื่อง เดี๋ยวเสร็จงานนี้แล้วกลับบ้านเลยหรือเปล่าลูก คงไม่ล่ะครับ เนื้อนุ่มเนียนของเปรมยุดา อย่างไรเสียคืนนี้เขาต้องได้สัมผัสมากกว่าแค่กอด เปรมยุดาเองคงเตรียมตัวมาเสนอให้เหมือนทุกที ไม่เช่นนั้น มีหรือจะย้ำเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ว่าแล้วเชียว ตามใจ แต่อย่าลืมที่นัดกับป้าพรุ่งนี้นะ ทุกเช้าจันทการจะออกมารอใส่บาตรหน้าบ้าน ส่วนวันพระใหญ่จะไปทำบุญที่วัด วันพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ เมธราศีรับปากว่าจะตามไปด้วย หล่อนคิดว่าหลานชายควงสาวไม่เลือกหน้าเพราะขาดความอบอุ่น ถ้ามีศาสนาเป็นหลักยึดเสียบ้าง คงเพลาๆรู้จักหาเมียเป็นตัวเป็นตนสักคน ครับ นัดเดทกับคุณป้าผมจะลืมได้ไง หลังสิ้นสุดงาน รายได้จากการสั่งจองผ้าไหมสูงทะลุเป้าเช่นเดียวกับเงินจากการประมูล เมธราศีอยู่รอกระทั่งจบงาน กล่าวอำลาแขกผู้มีเกียรติ พูดคุยกับคณะกรรมการบริหารบางคน ก่อนควงเปรมยุดาขึ้นรถไปด้วยกันตามลำพัง คอนโดมิเนียมหรูกลางใจเมืองคือจุดหมายปลายทาง เมธราศีเลี้ยวรถเข้าจอดช่องจอดประจำแล้ววิ่งอ้อมมาเปิดประตูให้เปรมยุดาด้วยท่าทางสุภาพบุรุษเต็มขั้น หญิงสาวยิ้มตาฉ่ำเก็บซ่อนความเสียดายไว้ภายใน อีกครั้งแล้วที่เมธราศีพาหล่อนมาคอนโดส่วนตัว จากข่าวซุบซิบ ชายหนุ่มพาคู่ควงทุกคนมาที่นี่ ไม่มีสักรายที่จะได้ย่างกรายไปที่คฤหาสน์หลังโต นั่นแสดงว่าหล่อนต้องพยายามมากขึ้นอีก คืนนี้จะทำให้หลงจนโงหัวไม่ขึ้นเลยคอยดู เปรมยุดาหมายมาด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองเปรมยุดายิ้มยิ้ม ในตอนหล่อนเดินควงคู่เมธราศีผ่านประตูด้านหน้าที่มีระบบป้องกันอย่างดีไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปได้ หล่อนสะบัดหน้าใส่อย่างนึกขวาง พอรู้ถึงความหมายในดวงตานั้นอยู่ ไอ้ยามนั่นคงดูถูกหล่อนที่เป็นเพียงหนึ่งในบรรดาคู่ควงไม่ซ้ำหน้าของเมธราศี รออีกหน่อยเถอะ เป็นอะไร เมธราศีถาม เพราะสังเกตเห็นสีหน้าบึ้งตึงขณะก้าวเข้าลิฟต์แก้วกลางอาคารพร้อมเปรมยุดา เชยคางหล่อนขึ้นก้มลงชิด เป่ารถลมหายใจอุ่นๆเร้าอารมณ์หญิงสาว เปล่าค่ะ อย่าสนใจเรื่องอื่นเลย สนยุดาดีกว่า ไม่อยากทำลายบรรยากาศดีๆ คืนนี้เมธราศีเป็นของหล่อน ทุกเวลานาทีหล่อนจะใช้มันอย่างเต็มที่ คิดแล้ววงแขนขาวตวัดขึ้นรวบรั้งลำคอชายหนุ่มลงมา เปิดฉากจูบก่อนเป็นการท้าทาย เมธราศีเหยียดยิ้ม จูบตอบหนักหน่วงไม่แพ้กัน ประตูลิฟต์เปิดแทบพร้อมเสียงสัญญาณเตือน สองร่างกอดรัดพันตูก้าวออกมายังทางเดิน ประคองกันไปหยุดหน้าห้องทั้งๆยังกอดจูบ ชายหนุ่มทาบการ์ดหน้าบานประตูปลดสลักล็อกอัตโนมัติ เพียงประตูเปิดและปิดลง ภายในห้องพักอันหรูหรา ก็เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางหฤหรรษ์ ผืนฟ้ายังคงความมืดมิดอยู่มากในตอนเมธราศีย่องกริบออกจากห้อง ลงลิฟต์เพื่อมายังรถ ยังเช้าเกินไปสำหรับปลุกเปรมยุดา ทั้งยังไม่แน่ใจด้วยว่าหากปลุกหล่อนขึ้น ความตั้งใจไปตามนัดกับป้าเช้านี้จะทำได้ หล่อนคงรั้งเขาไว้แน่ๆ ในห้องโดยสาร รถคลอด้วยเสียงเพลงเบาๆ เพลงแล้วเพลงเล่า ตามแต่ดีเจจะเปิด อายุเราก็พอจะเริ่มมองหาผู้หญิงดีๆสักคนเป็นเมียและแม่ของลูกได้แล้ว นึกถึงคำป้าสะใภ้ เสียงเพลงก็ค่อยๆเลือนไปเพราะเข้าสู่ภวังค์ความคิด ผู้หญิงดีๆมีมาก แต่ผู้หญิงดีๆที่เขารักอยู่ที่ไหน หรือป่านนี้ยังไม่มาเกิด เมธราศีนึกแล้วทอดถอนใจ รู้สึกตัวอีกครั้งหลังหลุดจากห้วงภวังค์ คิ้วหนาก็ขมวดเป็นปมยุ่ง อะไรของเขาวะ บ่นพึมพำไม่เข้าใจ เพราะเพลงไทยสากลแนวฟังสบายเมื่อครู่หายไป กลายเป็นเพลงไทยเดิม เสียงบรรเลงเพลงจากวงมโหรีปี่พาทย์ดังแจ่มชัด ราวกับยกวงเล่นสดอยู่ใกล้ๆ ก็เพราะดี ชายหนุ่มคิดแต่ฟังได้ไม่นานก็กดปิด กลัวถูกเพลงเย็นชื่นกล่อมหลับระหว่างขับรถ ถนนหนทางยามเช้ามืดค่อนข้างปลอดโปร่ง เมธราศีขับเรื่อยๆ กระทั่งเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือดังขึ้น อยู่ไหนแล้วจ๊ะคุณเพื่อน เสียงจากปลายสายเกือบทำเมธราศีสะดุ้ง ครางชื่อหล่อน ถา อืม ก็ถานะสิ คิดว่าใครล่ะ ถาถึงสนามบินแล้วนะ เมธอยู่ไหน ฐานิกาตอบ น้ำเสียงอารมณ์ดี เมธราศีตวัดสายตามองหน้าปัดนาฬิกาฉับพลัน พร้อมคำนวณเวลา เขาลืมสนิทว่าวันนี้ฐานิกาเพื่อนสมัยเรียนอยู่เมืองนอกเดินทางกลับ สัญญาแล้วว่าจะไปรับ ถ้าให้หล่อนรู้คงถูกบ่นหูชา สิบนาที เดี๋ยวเจอกัน จบคำ เสียงล้อหมุนเบียดถนนดังสนั่น อัตราความเร็วรถเปลี่ยนจากเรื่อยๆเป็นเร็วแทบบิน สิบนาทีเศษหลังจากวางสาย เมธราศีถึงมายืนอยู่ในอาคารผู้โดยสารขาเข้า ด้วยความรีบร้อน ชายหนุ่มเดินกึ่งวิ่งจากรถ สอดสายสายตาหาฐานิกา แต่กลับพบคนไม่คาดว่าจะเจอ อ้าวคุณเมธ มาทำอะไรที่นี่ครับ กันตพงศ์ร้องทักเจ้านาย เมธราศีหันมาตามเสียงเรียก สีหน้าแปลกใจไม่แพ้กัน นอกจากรู้จักกันตพงศ์ยังเป็นหัวหน้าแผนกการลงทุนที่สนิทกับเขามากเสียด้วย พูดคุยอยู่เมื่อวาน ไม่เห็นบอกว่ามีธุระที่สนามบิน คุณเองเหรอ มีธุระเหมือนกันหรือไง ครับ ยังไม่ทันถามไถ่ต่อจากนั้น ชายหนุ่มฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งวิ่งผ่านมา แต่ละคนสวมสูทสากลสีดำสนิท ร่างใหญ่ยักษ์มาดเหมือนพวกนักเลงโตในละคร วิ่งชนคนไม่พอยังส่งเสียงเอะอะ โดยเฉพาะชายวัยกลางคนศีรษะล้านสวมสูทขาวทั้งชุดที่วิ่งรั้งท้าย หาตัวให้เจอ หน้าตาคนพูดทะมึงทึง ศีรษะมันแผลบเพราะเหงื่อออก เมธราศีและกันตพงศ์มองตามพลางส่ายหน้าในความไม่มีมารยาท ชั่วไม่กี่นาที คนกลุ่มนั้นก็วิ่งผ่านไป แว่วเสียงตะโกนร้องสั่งไกลออกไปอีกทิศทางหนึ่ง ความสงบกลับคืนมาอีกครั้งตรงตำแหน่งที่สองหนุ่มยืน เมธราศีคิดว่าเสียเวลามากแล้วกำลังจะกล่าวขอตัว พลันหางตาเขาเห็นใครคนหนึ่ง ถ้าเดินหันรีหันขวางราวกับกำลังหลบซ่อนใครดึงความสนใจไม่น้อย คุณเมธจะไปไหนครับ กันตพงศ์ร้องถามตามความเคยชินของคนเป็นลูกน้อง หากแต่คนถูกถามไม่ตอบ กลับสาวเท้าไปตามทิศทางร่างใครคนนั้น ผู้หญิงรูปร่างอ่อนแอนหน้าถนอม เมื่อครู่ยังเห็นหลังไวๆ แต่ตอนนี้เหมือนเป็นเงาวอบแวบจนต้องวิ่งตามหา ครู่ถัดมาเขาก็ตามจนพบ หล่อนซุกตัวแทบประสานเป็นเนื้อเดียวกับมุมอาคาร เมธราศีมองหญิงสาวอย่างตกตะลึงยามเข้าไปใกล้และเห็นหล่อนชัด คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้ผมช่วยไหม หญิงสาวคนนั้นสะดุ้งสุดตัว ใบหน้าแหงนเงยขึ้นแสดงความตื่นตระหนก หากกระนั้น เรียวปากอิ่มใต้จมูกเล็กโด่งสันน้อยๆ แล้วยังคิ้วโก่งเรียวเหนือในตาคู่หวานยังสะกดเมธราศีไว้สิ้น จนหญิงสาวขยับตัวทำท่าจะหนี เขาค่อยได้สติกระพริบตาไล่ความงุนงง คว้าข้อศอกเล็กไว้ได้ทัน เดี๋ยวคุณ กลัวจนตัวสั่นอย่างนี้ มีใครทำร้ายคุณหรือเปล่า บอกมา ผมจะช่วยคุณเอง ฉัน ตอบพลางน้ำตาร่วงเปื้อนแก้ม ไอ้คนจันไรพวกนั้นจะย่ำยีฉัน จันไร ย่ำยี สำนวนแปลกๆแล้วยังแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ เสื้อแขนยาวห่มคลุมด้วยสบายเฉียง ท่อนล่างนุ่งโจงกระเบน รองเท้ารูปทรงไม่เคยพบเห็นของหล่อนนั่นอีก เหมือนหลุดมาจากละครย้อนยุค หรือคนบ้า แต่ท่าทางรู้เรื่องดีไม่น่าใช่ พวกที่วิ่งไปเป็นกลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณเห็นพวกมันหรือคะ ช่วยพาฉันไปจากที่นี่ได้ไหม ได้สิ บอกแล้วไงว่าผมจะช่วยคุณ รับปากหนักแน่น ทั้งยังยอมปล่อยมือเมื่อเห็นท่าทางหวงเนื้อตัวของหญิงสาว แต่ขอผมทำธุระสักครู่ก่อน บ้านคุณอยู่ไหนล่ะ เรือนฉันหรือคะ นอกจากท่าทางหวาดกลัว ยังมีความไม่แน่ใจอยู่ในน้ำเสียง หญิงสาวมองอาคารสนามบินด้วยแววตาเคว้งคว้าง ขยับปากขมุบขมิบราวกับหาคำตอบไม่ได้ เสียงคนกลุ่มใหญ่ใกล้เข้ามาอีกแล้ว เมธราศีหันขวับไปอย่างไม่ไว้ใจ เห็นอันธพาลกลุ่มเดิมวิ่งย้อนกลับมา หงุดหงิดนิดหน่อยที่ไม่เห็นเงากันตพงซึ่งควรตามมาติดๆ หญิงสาวสวยแต่งกายประหลาดตัวสั่นขึ้นอีกเท่าตัวอย่างน่าสงสาร เมธราศีตัดสินใจชั่วเสี้ยววินาที พลิกกายคร่อมร่างหญิงสาว อาศัยรูปร่างใหญ่กว่าหล่อนมากบังไว้ ดวงตาหล่อนเบิกขยาย ทำท่าจะกรีดร้อง คิดว่าเขาจะทำร้าย เมธราศีรีบยกมือปิดปาก กระซิบบอกเสียงนุ่ม เชื่อใจผม ถ้าคุณไม่เต็มใจ ผมไม่มีวันยอมส่งคุณคืนให้พวกมันแน่ มือที่ปิดปากเลื่อนออกไป เสียงฝีเท้าระรัวใกล้เข้ามาตามด้วยเสียงเป่านกหวีดไล่เป็นที่โกลาหล คงเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินไล่จับพวกอันธพาล ก่อนพวกมันจะทันเห็นหญิงสาว เมธราศีกางแขนทาบมือบนผนังใกล้ศีรษะเล็ก ค่อยๆก้มจรดริมฝีปากลงบนเรียวปากอ่อนนุ่ม ความหวานระคนมากับความตระหนกตกใจแกมต่อต้านจากหญิงสาว ส่งผ่านมายังคนออกปากว่าจะช่วย เสียงโหวกเวกไกลออกไป โลกตรงนี้ ที่ที่คงไม่มีใครอยากยุ่งระหว่างคู่รักจูบกันดูดดื่ม เมธราศีแทบไม่อยากผละออก เขาจูบหล่อนเต็มอารมณ์ต้องการ อย่างไม่เคยรู้สึกกับผู้หญิงคนไหน รอจนแน่ใจว่าตัวอันตรายไม่ย้อนกลับมาค่อยลดแขนลงกอดรัด ดึงร่างนิ่มดิ้นพยศเข้าชิด ปราบหล่อนด้วยความรุ่มร้อน รู้สึกได้ว่าร่างแน่งน้อยอ่อนระทวยลงกับอก หากไม่ทันถึงพริบตา ร่างนั้นก็ดีดออกไปยืนหอบหักปากคอสั่น แล้วสะบัดมือใส่หน้าเขาจนหัน กกหูลั่นเปรี้ยตามด้วยความเจ็บชาไปทั้งแถบหน้า เมธราศีเจ้าของฉายาเทพบุตรเดินดินยืนตะลึง อย่างคนเกิดมาเพิ่งถูกผู้หญิงปฏิเสธถึงขั้นตบหน้า ปล่อยจังหวะให้หญิงสาวปริศนาสะบัดวิ่งหนี ครู่ใหญ่นั่นละ เขาจึงรู้สึกตัว หมุนตัวอย่างร้อนรน คุณ คุณ คุณเมธ กันตพงศ์เพิ่งวิ่งมาสมทบร้องเรียก เมธราศีหันหาหญิงสาวดวงตาเศร้าสร้อย ราวกับเสียของรัก เขย่าไหล่ลูกน้อง พลางละล่ำละลัก ช่วยที ช่วยผมหาที หาใคร หาอะไรครับ ผู้หญิง สวยๆ ใส่ชุดไทย ไว้ผมยาวแค่นี้ หาที ไม่ว่ายังไงก็ต้องตามให้เจอ ขอร้องพลางทำท่าประกอบ แม้ไม่เข้าใจนัก กันตพงศ์ยังพยักหน้ารับ วิ่งหายไปทางหนึ่งแยกกับเมธราศีที่มุ่งไปอีกทาง อาคารสนามบินกว้างใหญ่ ยิ่งแลกว้างกว่าปกติ หัวใจชายหนุ่มร้อนยิ่งกว่าถูกไฟเผา ลืมหมดสิ้นว่ามาที่นี่เพื่ออะไร ได้แต่ภาวนา ขอให้พบทีเถิด กลับมา อย่าหนีไปเลยหากสนใจดาวน์โหลด Ebook เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนี s time ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ